แต่ข้อ 4 คือยุ่งสุดในหน้านี้นะ ถ้าสมมุติว่าจะหาพื้นที่ผิวทั้งหมด เราก็จะเริ่มต้นด้วยพื้นที่หน้าตัดกันนะ ถ้าเป็นพื้นที่หน้าตัดเนี่ยเราก็เล็งไว้แล้วแหละหน้าตัดอยู่ตรงไหน อันนี้คือหน้าตัด ถ้าดูตามนี้อันนี้คือรูปห้าเหลี่ยมถูกไหม รูปห้าเหลี่ยมเราไม่มีสูตรเฉพาะสิ เราต้องจัดการให้มันเป็นรูปที่เราหาสูตรได้ง่ายๆ เราจะแบ่งรูปเป็น2ส่วน ข้างล่างจะเป็น สี่เหลี่ยมผืนผ้าธรรมดาเลย ด้านยาวนี้คือ 28 ส่วนด้านกว้างตรงเนี้ยแนวตั้งเนี่ยก็คือบอกบ้านอยู่ข้างหลังคือ 16 แล้วก็ไอ้คางหมูข้างบนที่เราต้องใช้ก็คือคู่ขนานถูกไหมคู่ขนานก็คือเส้นนอนคู่เนี้ยอันนี้ก็คือ 28 ส่วนไอ้ตรงเนี้ยมันคือบอกใบจากข้างหลังก็คือ 12 แล้วไอ้ตรงเส้นสูงของคางหมูล่ะไม่ใช่ 28 นะ 28 นี่มันก็คือทั้งหมดนี้เลย ส่วนแค่ตรงนี้คือ 16 ถูกไหม ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นเท่าไหร่ล่ะ ก็เอา2ตัวเนี้ยทั้งหมดคือ 28 ลบด้วยสีคู่ข้างล่าง 16 ลบกันเหลือ 12 เพราะว่าหน้าตัดมันไม่ใช่รูปมาตรฐานก็ต้องมีการแบ่งเอา แต่งั้นครูก็เริ่มต้นด้วย พื้นที่สี่เหลี่ยมคางหมู เศษ1/2คูณ ผลบวกคู่ขนาน คูณด้วยสูง ครูก็แทนค่านะ เศษ1/2ตามสูตร คู่ขนานก็คือ 12 กับ 28 บวกกัน สูงก็คือ 12อ่ะพักไว้ก่อนอันนี้ยังไม่ใช่หน้าตัดอันนี้แค่ส่วนเดียว คิดหน้าตัดต้องคิด2ส่วน สี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้างคูณยาว16คูณ28ทีนี้ก็จะมาส่วนของพื้นที่หน้าตัดแล้ว แต่อย่าลืมพื้นที่หน้าตัดมี2หน้าถูกไหม คูณ2นะ คูณ2ก็ต้องเอาตัวเลข2ตัวเนี้ยบวกกันก่อนแล้วคูณ2อีกทีหนึ่งโอเคกูคิดไปเลยนะ 1,376 พื้นที่หน้าตัดมาแล้วโอเคนี่คือครึ่งแรก ถ้าเป็นพื้นที่ผิวข้างจะเป็น ความยาว รอบหน้าตัด คูณสูงของปริซึม ตอนนี้ครูจะไม่มองทีละหน้าแล้ว ครูจะมองเป็นสูตรเลยนะเป็นความยาวรอบหน้าตัดคูณกับสูงของปริซึมถ้าเป็นความสูงของปริซึมนะให้เรามองหน้าตัด2อันนั้นน่ะมันห่างกันเท่าไหร่ หน้าตัดมีข้างหน้าข้างหลังถูกไหม ข้างหน้าข้างหลังห่างกัน48ไอ้ตรงนี้แหละนี่คือ สูงของปริซึม ความสูงของปริซึมต้องเป็นระยะห่างระหว่างหน้าตัดเนี่ยหน้าตัดสองอันห่างกันอยู่เท่านี้เนี่ยนี่สูงปริซึม ความยาวรอบหน้าตัด เอาเส้นนี้ยาวเท่าไหร่16ใช่มันคือ16ตรงนี้ไม่บอกไปดูตรงอื่นก็ได้ แล้วก็ไอ้สองเส้นนี้เขาบอกกันตรงๆเลยนี่คือ28อันนี้คือ28เส้นนี้บอกอ้อมๆนิดหน่อยมองไปที่ข้างหลังก็เห็น12ปัญหาคือเส้นตรงนี้ตรงนี้ไม่รู้ แต่ทีนี้เราจะเขียนอย่างนี้นะ ครูจะสร้างตรงเนี้ยให้มันเป็น สามเหลี่ยมมุมฉาก อ่ะมาดูอยากจะรู้ตรงนี้ยาวเท่าไหร่นะ จากซ้ายสุดมาขวาสุดคือ28ตรงนี้คือ12ถูกไหมฉะนั้นเอา28 12ไม่เอา ลบทิ้งไปจะกลายเป็นตรงนี้ นี่คือ28แต่ตรงนี้ไม่เอาหักทิ้งไป12จะเป็นเส้นนี้ ฉะนั้นก็จะเหลืออยู่16แล้วเส้นนี้เหมือนกันจากข้างบนสุดถึงข้างล่างสุดเนี่ยคือ28หักไป16 28ลบ16ก็จะเป็นความยาวของตรงนี้ออกมาเป็น12แล้วเส้นนี้คือเส้นที่อยากจะได้ ให้เป็น C แล้วเราก็ไปพีทาโกรัสเอา พีทาโกรัสแบบตรงๆเลยนะ c กำลัง2เท่ากับ16กำลัง2บวก12กำลัง2 16กำลัง2ได้256 12กำลัง2ได้144บวกกันได้400แล้ว400นี่คือ20คูณ20ฉะนั้น c ตัวนี้คือ20โอเคเราก็จะได้หน้าตัดรู้ทุกด้านแล้วเราก็เอามาบวกกัน16 28 28 12แล้วก็20แล้วก็คูณสูงของปริซึมก็คือ48ออกมาเป็น4992แต่นี้ตัวที่เราจะใช้ก็คือพื้นที่หน้าตัดคืออันนี้ พื้นที่ผิวข้างคืออันนี้พื้นที่ผิวทั้งหมดก็เอา2ส่วนนี้มาบวกกันก็เป็นคำตอบแล้ว พื้นที่ผิวทั้งหมดต้องเอาพื้นที่หน้าตัดก็คือ 1,376 กับพื้นที่ผิวข้าง 4,992 ออกมาได้ 6,368 หน่วยเป็นพื้นที่ตารางเซนติเมตร